บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่7เดือนกุมภาพันธ์ในหัวข้อเรื่อง ทูตสวรรค์บนกำแพง และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม เนหะมี บทที่4ข้อที่6ถึงข้อที่9นะครับ พระธรรมเนหะมีบทที่4ข้อที่6ถึงข้อที่9ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า เราจึงสร้างกำแพงขึ้นและกำแพงทั้งสิ้น ก็ต่อกันสูงครึ่งหนึ่งแล้ว เพราะประชาชนมีน้ำใจที่จะทำงาน แต่เมื่อสันบาลัตและโทบีอา กับชาวอาหรับและคนอโมนและชาวอัสโดด ได้ยินว่าการซ่อมแซมกำแพงเยรูซาเล็มนั้นกำลังคืบหน้าต่อไป และกำลังปิดช่องโหว่ต่างๆเขาทั้งหลายก็โกรธมาก และเขาก็ปองร้ายกัน จะมาสู้รบกับเยรูซาเล็ม และก่อการโกลาหลขึ้นในนั้น แต่เราทั้งหลาย ได้อ้อนวอนต่อพระเจ้าของเรา และวางยามป้องกันเขาทั้งหลายทั้งกลางวันและกลางคืน คุณผู้ฟังครับเนหะมีซึ่งเป็นบุตรชายของฮาคาลิยา ดำรงตำแหน่งพนักงานเชิญถ้วยเสวยของพระราชาอันทาเซอร์ซิสในบาบิโลน เมื่อเนหะมีได้ยินข่าวอันน่าหดหู่จากฮานานีพี่น้องคนหนึ่งของท่านว่ากำแพงเยรูซาเล็มพังทลายลงแล้ว ท่านก็ร้องไห้และยิ่งไปกว่านั้นเพื่อนร่วมชาติของท่านซึ่งเป็นชาวยิวที่ถูกจับไปเป็นเชลยในบาบิโลนที่ได้กลับมายังยูดาห์ก็ประสบกับปัญหา คุณผู้ฟังครับพระราชาทรงสังเกตเห็นความโศกเศร้าของเนหะมีจึงทรงสอบถามท่านและทรงอนุญาตให้เนหะมีผู้รับใช้ของพระองค์ลางานไปเพื่อช่วยสร้างกรุงเยรูซาเล็มขึ้นใหม่ คุณผู้ฟังครับ เนหะมีได้รวบรวมกลุ่มเชลยที่กลับมาเพื่อสร้างกำแพงขึ้นใหม่ แม้จะมีการต่อต้านอย่างหนักจากปรปักษ์ในสมาเรียอัมโมนและอาระเบียที่ตั้งอยู่ใกล้เคียงกันนะครับขณะที่พวกผู้ชายบางส่วนทำงานเพื่อสร้างกำแพงใหม่ คนอื่นๆก็ยืนเฝ้ายาม กำแพงถูกสร้างสำเร็จภายใน 52 วันเท่านั้นเองนะครับและต่อมาเนหะมีได้ช่วยเอสราปุโรหิตและธรรมาจารย์ฟื้นฟูศีลธรรมของประชาชนโดยการเชื่อฟังธรรมบัญญัติของพระเจ้านะครับเนหะมีดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการยูดาห์เป็นเวลา12 ปี คุณผู้ฟังครับ เมื่อวอลเลซและแมรี่บราวน์ได้ย้ายไปยังย่านเสื่อมโทรมในเมืองเบอร์มิงแฮมประเทศอังกฤษนะครับเพื่อที่จะเป็นศิษยาภิบาลในคริสตจักรที่แทบจะไม่มีชีวิต พวกเขาไม่รู้ว่าพวกแก๊งได้ใช้บริเวณบ้านและคริสตจักรของพวกเขาเป็นฐานที่มั่นใหญ่ บ้านของครอบครัวบราวน์ก็ถูกก้อนอิฐก้อนหินขว้างปาเข้ามาทางหน้าต่างจุดไฟเผารั้วและลูกๆก็ถูกข่มขู่การข่มเหงในครั้งนี้ดำเนินไปเป็นเวลานานหลายเดือนเลยทีเดียวโดยที่ตำรวจไม่สามารถที่จะควบคุมและหยุดยั้งได้ คุณผู้ฟังครับในพระธรรมเนหะมีได้เล่าถึงวิธีที่คนอิสราเอลสร้างกำแพงกรุงเยรูซาเล็มที่พังทลายลงขึ้นใหม่ นะครับเมื่อคนท้องถิ่นออกมาก่อการจลาจลขึ้นโดยข่มขู่พวกเขาด้วยความรุนแรงแต่คนอิสราเอลได้อ้อนวอนต่อพระเจ้าและวางยามป้องกัน คุณผู้ฟังครับครอบครัวบราวน์รู้สึกได้ว่าพระเจ้าทรงนำพวกเขาด้วยพระธรรมตอนนี้ทั้งครอบครัวและอีก 2-3 คนจึงพากันเดินรอบกำแพงคริสตจักรอธิษฐานขอให้พระองค์ทรงตั้งทูตสวรรค์เป็นยามอารักขาพวกเขานะครับในขณะที่พวกแก๊งเหล่านั้นได้ส่งเสียงดังเย้ยหยัน แต่รุ่งขึ้นมีพวกแก๊งมาปรากฏตัวเพียงครึ่งเดียวเท่านั้นเองและวันต่อมา มีมาแค่เพียง5คนและอีกวันต่อมาก็ไม่มีใครมาสักคนเดียวนะครับและต่อมาในภายหลังครอบครัวบราวน์ได้ยินว่าแก๊งนี้ได้เลิกข่มขวัญผู้คนแล้ว คุณผู้ฟังครับการตอบคำอธิษฐานอย่างอัศจรรย์ไม่ใช่สูตรสำเร็จในการปกป้องตัวเราเอง แต่เป็นเครื่องเตือนใจว่าการต่อต้านงานของพระเจ้าจะมาถึงและเราต้องต่อสู้ด้วยอาวุธแห่งการอธิษฐานนะครับเนหะมีได้บอกกับคนอิสราเอลว่าจงระลึกถึงพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่และน่าเกรงกลัวและยิ่งไปกว่านั้นพระองค์ทรงสามารถขจัดจิตใจที่ดุร้ายและปลดปล่อยให้เป็นไทยได้ และสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านลองคิดและใคร่ครวญดูว่า คุณจะทำอย่างไรถ้าหากว่าคุณตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกับครอบครัวบราวน์ และในวันนี้คุณจำเป็นต้องอธิษฐานเพื่อให้ใครได้รับการปลดปล่อยบ้าง และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดพระองค์เจ้าข้า ขอทรงปกป้องคนของพระองค์โดยทูตสวรรค์ที่มีกำลังมากมาย และขอทรงปลดปล่อยหัวใจของผู้คนที่เป็นศัตรูกับพระองค์ให้เป็นไทยและได้รับอิสรภาพ พ้นจากหัวใจแห่งความโหดร้ายนั้นด้วยอธิษฐานกราบทูลต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังทีมงานของเราผ่านช่องทางดังต่อไปนี้นะครับจดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวันตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ10243ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และสามารถสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข 027185166-7 และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่กับรายการในครั้งต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
ข้าแต่พระยาเวห์โปรดทรงกรุณา ข้าพระองค์กำลังทุกข์ใจ ดวงตาก็โรยแรง ไปด้วยความระทม จิตใจและร่างกายร่วงโรย ข้าถูกลืมเหมือนคนตาย ไม่มีใครใส่ใจ ดังภาชนะที่มันแตกสลาย ได้ยินเสียงคำนินทา จากผู้คนมากมายแต่ข้าจะวางใจ พระองค์ พระองค์ทรงเป็นศิลาและเป็นป้อมปราการขอทรงนำทางข้าไป เพื่อพระนามพระองค์ขอทรงปลดข้าให้พ้นสิ่งที่ดักข้าพระองค์ พ พระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัยขอมอบวิญญาณให้พระองค์ ทรงสะสมความดี ให้ผู้ที่ยำเกรง ทรงซ่อนเขาอยู่ในพระพลา ข้าแต่พระยาเวห์ อย่าให้ข้าต้องอายโปรดทรงช่วยให้ข้าพ้นภัย วันเวลาที่ข้ามี อยู่ใน พระหัตถ์ โปรดทรงช่วยข้าให้รอดการข่มเหง ขอพระพักตร์ของพระองค์ ทอแสงเหนือข้า โปรดทรงช่วยข้าด้วยรักพระองค์พระองค์ทรงเป็นศิลาและเป็นป้อมปราการขอทรงนำทางข้าไป เพื่อพระนามพระองค์ขอทรงปลดข้าให้พ้นสิ่งที่ได้ ข้าพระองค์เพราะพระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัย พระองค์ทรงเป็นศิลาและเป็นป้อมปราการขอทรงนำทางข้าไป เพื่อพระนามพระองค์ขอทรงปลดข้าให้พ้นสิ่งที่ได้ข้าพระองค์เพราะพระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัยขอมอบวิญญาณให้พระองค์ พระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัย ขอมอบวิญญาณให้พระองค์